ไปเรียนไปกดไปกดอ่านอยู่ไปกดอ่านนั่นข้อมูลอยู่ ไปกดอ่านบ่ได้อ่านรายละเอียดปานใดดอกอ่านพอคร่าวๆนั่นล่ะบัดนี้มื้อเช้านี่ไปเปิดเบิ่งของอัน อาจารย์ เสกสรรมื้อเช้านี่ อาจารย์เสกสรรเอามาลง ประเด็นก็เลยว่าโอ๊ย ดีแล้วล่ะประเด็นบ่ไปกดเอาประเด็นไปกดอันนั้นไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งแล้วก็เลยออกมา บัดนี้มันเด้งขึ้นมาใหม่ก็เลยกดปิด เขามาสำรวจเขาก็สิไปสำรวจอยู่ช่องล่ะเบิ่งทรง แต่ว่าประเด็นบ่เอาดอกผู้ใดเอากันแล้วแต่เขาเจ้าแต่ว่าประเด็นบ่เอาประเด็นไปกดปิดหรอก ขอให้เฮาเลือกเฮาก็มีสิทธิ์เลือกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลือกเป็นตัวของเฮาเองล่ะบ่เป็นตัวของไผดอก ขอเป็นตัวของเจ้าของเองนะ ขออยู่กับพี่ยูเด้อพี่ยู อยู่กับพี่ยูอยู่กับแบบฟอร์มพี่ยู เฮ็ดให้พี่ยูนี่ล่ะ บ่ไปทางอื่นหรอกได้น้อยได้หลายก็อยู่กับพี่ยูนี่ล่ะ ได้น้อยได้หลายก็อยู่กับพี่ยู สวัสดีค่ะบ่าวไล่ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวไล่ ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ประเด็นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง แบบฟอร์มเพิ่นก็สิส่งให้เบิดซุผู้ซุคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิได้ แต่ของประเด็นได้เบิดแล้วล่ะได้ขอบคุณเด้อเลิฟหก ขอบคุณหลายๆเด้อ ประเด็นได้แล้วอันแบบฟอร์มอันที่เขาอั่นมาสำรวจให้เฮาตัดสินใจว่าเฮาสิเอา เอ ไอ บ่ส่งคลิปเฮาให้ เอ ไอ ไปสำรวจนะ เพราะว่า เอ ไอ เขาสิฝึก อันเขาสิฝึกสมองของ เอ ไอ ล่ะพี่น้อง <coughs> สิฝึกแต่ละนั่นแต่ละนั่นเขาก็สิเอาคลิปวิดีโอเฮานี่ไป ไปฟังเพิ่นเว้า แต่ประเด็นบ่ให้ไปดอก ประเด็นบ่มั่นใจเว้าซื่อๆจั่งซี้ล่ะ ประเด็นก็บ่ให้ไปประเด็นเพิ่นสำรวจมาแล้วแต่ว่าประเด็นปิดประเด็นสิอยู่นำแบบฟอร์มพี่ยูนี่ล่ะ บ่อยู่ไสดอกเพราะว่าประเด็นอยู่กับพี่ยูมาแต่ใดแต่ไรมาแล้ว บ่ขอไปทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย ขอเป็นลูกน้องพี่ยูอยู่นี่ล่ะ เอ ไอ ของพี่ยูก็มีอยู่เฮาบ่ต้องประเด็นแล้วแต่ผู้ใดสิอันนั้นดอกว่าแต่ใจประเด็นประเด็นอยู่กับอั่นพี่ยูเฮานี่ล่ะอยู่กับพี่ยูมาหลายปีแล้วก็สิขออยู่ไปจั่งซี้ล่ะเป็นนั่นนี่ล่ะเป็นตัวของเจ้าของเองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่อยากเอาหัวคิดผู้ใดมาใส่สมองดอกคุมื้อนี้อยู่กับหัวคิดอั่นเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดงานให้พี่ยูตามปกติจั่งซี้ล่ะเราบ่มั่นใจเนาะเราบ่รู้ว่าเขาสิไปจั่งใดมาจั่งใด เอ ไอ ก็ได้เราบ่รู้จักเขาสิเอาไปพัฒนา เอ ไอ เขาก็บ่เอาไปหยังดอกพี่น้องเขาเอาไปพัฒนา เอ ไอ ให้ เอ ไอ อั่นใช้สมองคือคนเอาไปผู้นั้นผู้นี้เอาข้อมูลเราไปนี่ล่ะแต่ละคนแต่ละอันแต่ละแนวแต่ละอย่างเขาก็สิเอาไปอั่นศึกษาศึกษาให้ เอ ไอ เอ ไอ สิได้รู้ว่าผู้นั้นเป็นจั่งซั้นผู้นี้เป็นจั่งซี้สมองผู้นั้นเป็นจั่งซี้จั่งซี้เขาสิอั่นเรียนรู้จากคลิปวิดีโอเรานี่ล่ะจากการเว้าการจาการอิหยังของเราจากวิดีโอเราล่ะมันก็ถ่ายทอดออกจากอั่นเป็นนิสัยใจคอเราคือกันเนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ได้การเว้าการจากริยาท่าทาง เอ ไอ เขาก็สิเอาไปอั่นอั่นฝึกนั่นล่ะเพราะว่าเขาฝึกอั่น เอ ไอ ใช้สมองเป็นคือคนนี่พี่น้องเขาก็สิเลยอั่นเอาหลายๆบัดอันเขาเอิ้นว่าอั่นระดมสมองหลายๆคนไปฝึก เอ ไอ เอ ไอ เขาสิได้รู้